และคลิปในวันนี้พี่นนท์ดีซีโร่นะครับจะมาช่วยนานานะครับทุกคนโดยแปลงร่างเป็นกระทิงนะครับทุกคนซึ่งกระทิงเนี่ยเขาจะพุ่งเข้าหาสีแดงนะซึ่งนานานะครับทุกคนใส่เสื้อสีแดงด้วยครับในเกมผมก็จะไปฆ่านานาเลยนะครับทุกคนเอ๊ะตกลงคลิปช่วยหรือคลิปแกล้งไม่รู้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆๆนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแล้วไปดูคลิปกันเลย
แอมแอมแอม皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ โฟ อาร์ ซี เองวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้ มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว
เย้ขำอะไรก็ไม่รู้ วันนี้มาเอาชีวิตรอดกันนะคะ
ทุกคนครับรู้จักสิ่งมีชีวิตที่มีสี่ขาแล้วก็มีเข่าไหมครับทุกคน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
นี่สีนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ย
กระทิงนะครับทุกคนนี่นี่คือกระทิงนะครับเออเราจะมาแกล้งนานาแล้วกัน
นั่นกล่องอะไรอ่ะเราเปิดในนั้นมาด้วยเหรอ เปิดแบบอะไรนะไอ้กล่องกล่องแบบกล่องเริ่มต้นมาด้วยเหรอแป๊บนึงขึ้นไปดูก่อนนะคะ
เอ้ยทุกคนผมแอบวางกล่องไว้ นี่ผมแอบวางกล่องไว้นะครับทุกคนให้นานามานะซึ่งในกล่องมี
ไม่มั่นใจฮะ กล่องเริ่มต้นหรือเปล่านะ
ธงสีแดงนะครับทุกคนแล้วก็บล็อกสีแดงแล้วก็
เออ
ชุดเกราะสีแดงนะครับทุกคนซึ่งกระทิงเนี่ยเวลากระทิงไม่เห็นอะไรที่มันเป็นสีแดงใช่ป่ะกระทิงมันจะพุ่งเข้าหาเลย
อย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่น่าใช่ เดี๋ยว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 
นี่ดูดูของมัน
ไม่น่าใช่กล่อง
นี่
มีเสื้อสีแดงด้วยค่ะแล้วก็มีธงสีแดง
เสื้อสีแดงด้วยครับ ธงสีแดง
ก็ขนแกะสีแดง
ขนแกะสีแดงมีแต่ของสีแดงครับทุกคนถ้ากระทิงมาเจอใช่ปะพอกระทิงมาเจอนะครับทุกคนกระทิงก็จะพุ่งเข้าหาเลยนะครับทุกคนเออ
คืออะไรอ่ะ เขาจะสื่อถึงอะไรเขาจะใบ้อะไรเราหรือ อะไร งง เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนนะคะ
ทุกคนฝากช่วยกดไลค์กันหน่อยนะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนจะสี่แสนแล้ว
คืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน น่ากลัวนะเนี่ย
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้วอันนี้เป็นไม้อันนั้นนะคะ
เอฟเฟกต์ดีซีโร่นะครับทุกคน speed
วิดเฮเซล
เอาสักสิบวิแบบนี้ไหม
ไม้แม่มดอะไรสักอย่างป่านี้ชอบมาก
โอเคมา สามสองหนึ่ง
สวยกว่าป่านี้ก็เราแล้วล่ะ
ฮึบ
อุ๊ย
เอ้ย
อุ๊ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เดี๋ยวแต่มันคือตัวอะไรทำไมเร็วจังเลยอะ What the fuck
กระทิงกระทิง
มองไม่ทัน
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
หน้าตามันเอ้ย
ฮึบ จึ๊บปึ๊บปึ๊บปูวิ่งไปแล้วครับฮึบ ไปแล้วครับ
โอ้ย เดี๋ยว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 ดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
ตายนานาคงสงสัยใช่ไหมตัวอะไรน่ะ
อ่ามันคืออะไร
นี่
ไก่เหรอ ไม่ใช่ไก่ เมื่อกี้ตัวตัวบะเอกเลย
ตรงนี้
ตัวอะไรอ่ะ
เอาไปเอาไปชุดเกราะหายนะครับ
มันคือตัวอะไร นั่นเก็บของก่อนเนาะ
นานามองไม่ทัน แหงงนะสินั่นคือกระทิงที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับ
โอ้ยของเรากระจัดกระจายทั่วหมดเลยเนี่ย ทุกคนคะ
อ่ะ
อุปกรณ์หาย
ธงแดงครับธงแดง
เฮ้ย กางเกงด้วยดิ แล้วว่าแต่มันอยู่ไหนวะตัวอะไรมัน
กางเกง
drop ให้เนี่ย
เอากางเกงเหรอกางเกงอ่ะกางเกงอ่ะ
กางเกงด้วยดิ อุปกรณ์ไม้ของเราอ่ะ
กางเกงกางเกงเพชรด้วยนะ
อุ้ยโห นี่มันพระเจ้าปะเนี่ยเดี๋ยวนะเราคุยกับพระเจ้าอยู่เหรอ
มาเดี๋ยวเราจะเดินไปหานานาอีกรอบนึงครับทุกคนกระทิงวิ่งความเร็วแสงไป
เราไม่เห็นเลย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
มาแล้วมาแล้วปึ๊บ
คืออะไร
หาย
กระทิง แรด ช้าง ม้าฮะคือตัวอะไรกระทิง
อึ๊บนี่ทุกคนนี่ครับกระทิงเฮ้ยกระทิงใส่ชุดสีแดงใส่ชุดสีแดง
อุ้ย กระทิงกระทิงไหน กระทิง
กระชุดแดงชุดแดงออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มา อันนี้เราทำไมอะมาขวิดเราทำไมอะเรายังไม่ได้ถือป้ายเลยนะ ยังไม่ได้ถือแบบป้ายสีแดงยังยังยังใจเย็น
ใส่ชุดสีแดงครับ
ใจเย็น
ใส่ชุดสีแดงใส่อะไรที่เป็นสีแดงเอ้ยเฮ้ยเห็ดเอาเห็ดแล้วกันนะครับทุกคนเห็ดสีแดงเหมือนกันเฮ้ยเห็ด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 
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอุ้ย สวัสดี Hey what's up bro
นี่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 
Hey man
อะไรที่เห็นเป็นสีแดงผมจะทุบให้หมดเลย
อะไรอะ แล้วอยากได้บ้านเห็ดอ่ะเพื่อน
ไม่ไม่ใช่บ้านเห็ด
จู่ๆไปคุยกับกระทิงว่าอยากได้บ้านเห็ด อุ้ย ใจเย็น
ยอมยังครับ
ไม่เป็นไรเพื่อน ใจเย็น
เอ้ยอะไรที่เป็นสีแดงเอาให้หมดเอาให้หมดครับ
โอ้ เกือบตายนะนาย เฮ้ยเขาโมโห เม่นมาเหรอ
นี่นี่ตัวนี้
กระทิงน่าจะตัวเมียนะคะ ดูแบบว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับดูนี่
เขาดูแบบ
อุ้ยตายเลย
สงสารน้องทำน้องทำไมอ่ะโอ้โหรถแรงมาก
เฮ้ย เฮ้ยน้องกระทิงโอ้โหดูชื่อ
รถแรง เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงกระทิงจริงด้วยนะคะทุกคนเนี่ยเขาพิมพ์เฮ้ยมา
เราชอบสีแดงอะไรที่เป็น
เฮ้ย ยังไง เราชอบสีแดง
สีแดงพุ่งเข้าหา
อ๋อ
ไปเลย
อะไรที่เป็นสีแดง ถือธงสีแดงอ่ะ
เอ้ยทำไม
เขาก็แบบมาปิดแล้วแล้ว
ชุดสีแดงอะ
ลืมไปว่าเสื้อเราก็แดงเอาออกเอาออก
ไปนะครับพร้อมยังสามอุ้ย ปล่อยเลย
ปล่อยทันทีเลย
โอ้โหปล่อยเลย
นี่ไง ช้าเฉย
ถ้าเจอสีแดงเท่ากับฆ่านานาโอเคครับ
นี่มัน ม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 หัศจรรหันกรันยอเอกอาสวมากเลยทุกคน
เฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดสีแดงเห็ดสีแดงนะครับเห็ดสีแดง
เฮ้ยเป็นไปได้
ฮึบนี่เห็ดแดง
เดี๋ยว นี่นั่นอะไร
เห็ดสีแดงไง
นั่นเป็นอะไร อ๋อ สีแดง อ๋อ
เออเอาให้หมดนะครับเฮ้ยเห็ดก็เอาเหรอวะกระทิง
เฮ้ยงั้นเราหลอกเขาดีไหม หลอกเขาไปไหนดีอะ
ปกติมันต้องเป็นผ้าครับทุกคน
ทำหลุมใหญ่ๆให้เขาไหม ได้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 เดี๋ยวขอทำหลุมก่อนนะทุกคน
เฮ้ยกระทิงเห็นสีแดงครับ เห็นกระทิงอะไรอะไรจะโง่กัน
เออทำหลุมให้น้องก่อนนั่นเองทุกคน แล้วก็แบบหลอกล่อน้องนะคะ
ลงไปลงไป
<chuckles> เดี๋ยวสิ ไม่ใช่อย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่เราคุยกันมันไม่ใช่อย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ลงไป
เฮ้ยทำอะไร สีแดงเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงปึ๊บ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 
เฮ้ยลงมาก่อน อ่ะ
เฮ้ยสีแดงครับสีแดง
เนี่ยสีแดงลงมามา
อ่ะลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว
เออ ปิดปิด
พอจะยังอ่ะแล้วออกไง
<chuckles> มันมันน่าตลกอ่ะทุกคน
แล้วขำอะไรขนาดนั้นน่ะ นานาขำเองนะครับทุกคน
เราขอโทษ เราไม่ขัง
นานาเป็นคนตลกไหมครับ
ไม่ขังนายแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา
เฮ้ยสีแดงสีแดงนี่นี่
โมโหละ
ปึ๊บ
โอ้
นี่สีแดงเฮ้ยสีแดง
ทุกคนนะขอดูหน้าหน่อย
สีแดง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
โอ้ย
อย่าเพิ่ง ฝนตกด้วยทุกคน
เอาเฮ
โอ้
ย
ย ขอเกมรูหน่อยได้ไหมคะ
เอา แล้วชุดนานาหายไปไหนแล้ววะ
เกมรู ฉันต้องการของคืน
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาสีแดงคืนนะครับทุกคน
โอ้โหรถแรงแล้ว ไม่ว้ามาเฮ้ยเราขอของคืนหน่อยคุณกระทิง
กระทิงให้ของกับคุณ อ่าได้ได้ได้
นายเอาแบบ เฮ้ย รองเท้าแบบใหม่อะทุกคน
Feather Falling ด้วยครับ จะได้ไม่ตกไง
ตกแล้วแบบไม่เจ็บปะ เจ็บน้อยลง ตกแล้วแบบเบาๆอะ ตัวเบาอะ
อ่าใช่
เฮ้ย มีแค่นี้หรอ หมวกอะไรหายไปไหนหมดวะ หายไปไหนคะ
ทดสอบปิ้ว
ทดสอบโอ้โห
ตกไหม นานาตายแบบนะครับทุกคน
นี่ก็สูงเกินปุยมุ้ย ก็ตายอยู่ดีไหมคะ
อ้าว ทำไมยังตายอ่ะสูงเกินไปเหรอก็นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวเราเกมอ๋อของยังอยู่ที่ตัวโทษ
ของก็อยู่ในตัวอะไรเนี่ยฮะ
โทษโทษเรามั่วอะไรเองก็ไม่รู้ คิดว่ามีของแบบ
มั่ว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 เดี๋ยวผมจะพิมพ์มั่วทั้งคลิปเลย
ของอยู่ที่มือไงไม่มี มั่วขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แล้วผมจะสแปมสักสิบนาที
เอ้า ไม่ต้องย้ำซ้ำเติมอะไรขนาดนั้นก็ได้
แล้วพิมพ์แล้วพิมพ์ตลอดทั้งคลิปด้วยเอาดิ
ไม่ต้องขนาดนั้นน่ะ
อ่ะแล้วผมพิมพ์
ไม่น่ามันจะขนาดนั้นน่ะ
แล้วผมพิมพ์ยาวๆ <laughs> พิมพ์พิมพ์เยอะๆงงเฮ้ยขอขอ
นี่คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เออเอาไข่ไปด้วย
สีแดงครับสีแดง สีแดงครับสีแดงเอาไปงับงับงับ
ขอสีแดงอ๋อ เออว่ะสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ
งับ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  เฮ้ยเห็ด
แล้วอะไรที่มันเป็นสีแดงอีกบ้าง redstone ไง
โอ้เห็ดเห็นเห็นจนเบื่อแล้ว อ่าไหนไหน
เออ redstone ก็สีแดงนะคะ
อ่าไหนไหนไหนเฮ้ย
ไม่น่าอยากได้ redstone เปล่า เราจะได้ไม่เอามาให้ไม่ใช่เราต้องเอามาให้เขาสิ
ช่วยหรือคลิปแกล้งวะเอาว่า ช่วยแล้วกันนะครับทุกคนเออ
อยากได้ไหมอยากได้ไหม อยากได้ไหม redstone
เอาหมด
เอา เอาเหรอ
ที่เป็นสีแดง
เอาหมดใช่ไหมที่มันเป็นสีแดง
อืมเอ้ยน้ำเลือด
เอาขอที่ขุดหน่อยได้ไหมอะ ขอที่ขุดหน่อย คือเราไม่มีอะไรเลยในตัวตอนเนี้ย
ได้
แบบเราเพิ่งหัดเล่นเกม Minecraft อะ
เออทุกคนเดี๋ยวผมหาที่ขุดสีแดงก่อน
คือเล่นไม่เป เออเออ
นี่
เราเล่นไม่เป
ที่ขุดสีแดงเออนี่ไงทุกคนชุดสีแดง
เล่นไม่เปตกใจคิดว่าเขาทำหลุม นี่คือหลุมอะไรก็ไม่รู้อะลูก
นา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 เอาไปเอาไป
อุ้ยมันขุดช้า เสื้อสีแดงค่ะ เป็นสีแดงแบบแดงไม่เก๊
เดี๋ยวผมจะช้าของให้อ่ะคลิปช่วยถึงตอนแรกมาจะแกล้งเอาไป
อ๋อ มันเป็นแบบว่าเสื้อเป็นเสื้อ เอ่อ โซ่นะคะเป็นโซ่
อ่ะครับที่ขุดแรงแรงเร็วๆนี่นี่นี่
เนาะค่ะโอ้ยนี่ไง ก็ยังไม่เร็ว เอ้ย แต่ก็ได้แล้วค่ะ
ดูนี่ดูนี่
นี่ นี่ นี่คืออะไรวะ
อันนี้ก็สีแดงกิน
เขาตั้งใจ อันนี้ก็สีแดงอะไรนะ
ได้เปล่าเนี่ย สีแดงกินได้ปะ
โอ้อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอันนี้เราคำเตือนนะนี่มันคือคำเตือน
เอาทำไมอ่ะไม่กินก็ได้
อย่าเลยเพื่อน มัน ถึงว่ามันจะดูแบบน่ากินไม่กินก็ได้งั้นจุดยาอย่างั้นกินไปเถอะกินไปเถอะกินไปเถอะ
นั้นจุดไม่กินแต่จุด อ้าวจุดจริง
โอ้
ตลกมากเมื่อคุณชอบสีแดงเกินไปเฮ้ยทุกคนชอบสีอะไรกันครับลองคอมเมนต์มา
เจ็บจริงคาใจแล้วแบบยัง เฮ้ยถือว่าเป็นที่ขุดที่เร็วนะคะเนี่ย
เออถามเล่นๆถามเล่นๆไปงั้นนะครับไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ก็มีที่ขุดแบบ
แค่ถามเฉยๆชอบสีอะไรกัน
efficiency ตั้งห้าเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวนาสิเฮ้ยจะหาเลยเฮ้ย
โอ้ยเราไม่มีท็อตเลยจุดท็อตให้เราหน่อยดิ
เราเดี๋ยวเราบอก
ท็อตหน่อย
ขุดไปเรื่อยๆ
บอกอะไรอะขุดไปเรื่อยๆจริงเหรอ
อ่ะท็อตท็อตท็อตนะนะ
คือไอ้แดงๆอะนะ redstone อะนะ
ใช่โอ้ยตัวก็ใหญ่เหลือเกินเลย
เฮ้ยอันนี้ไม่เข้าไปเลย
ตัวเราใหญ่ไปไม่ได้
อันนี้เหล็ก เกิน
มันไปไม่ได้อ่ะ เอ้า
เอ็นดู
มาอยู่ตรงนี้แทนได้ไหม
ทุกคน คือเมื่อกี้หะแบบ
นี่ เอาไป
เราอะโอ้ยใจเย็นนะ
หาสีแดงมาให้เราสามอย่าง
นี่มัน นี่มัน เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด
เดี๋ยว
เป็นไปได้ทำได้ไง
ให้ของ เฮ้ยได้นานาเจออะไรขนาดนั้นเฮ้ยอะไรอ่ะ
ภารกิจได้เลย
คืออะไร
เราพูดเล่งมันคือสีเขียวไม่ใช่สีแดง
ยูเรเนียมแย่ แย่
ไอ้สีแดง
แร่ยูเรเนียมหามาหามา
ล่าสุดไปซะแล้วครับ
นี่คือภารกิจของนานาครับ
แม่
หาภารกิจมา
หามาได้เลยค่ะ
หาของสีแดงมาสามอย่าง
แบบไม่ซ้ำกันใช่ไหม
ใช่กี่เอ้ย
เจอแล้วอันนึงเฮ้ยเจอสองอัน
อะไรครับ เอ้ย
เฮ้ยอย่างปังเลยไอ้
เอ้ย เอามา เอา เอามา มา
ไออันนึงค่ะทุกคนแล้วสีส้มๆนี้ได้ปะไม่ได้นะ
ไม่ อยากได้สีอะไร
เป็น หินสกอเรียแล้วก็เป็น redstone นะคะอยากได้สีอะไร
เดี๋ยวเราหาให้เราเอาสีแดงนานาจะเอาสีอะไร
เดี๋ยวเราหาเอาสีแดงอ๋อหมายถึงเราใช่ไหม
เออ
เราอยากได้สีม่วงอะอะไรที่มันเป็นม่วงไม่ก็ชมพูอะหาโทนนั้นให้เราหน่อย
โอเค เอากี่อย่าง เดี๋ยวหาสีชมพูสีม่วงก่อนครับ
เอากี่อย่างสักสามอย่างก็ได้จะได้เอ้ยจะได้แบบเสมอกัน
อ่ะ สีม่วง
มันคือหินแดงนะคะสกอเรียสกอเรียอะไรสักอย่าง
ได้ครับสีม่วงอันนึง ม่วงขนาดเนี้ย อยากได้สีเขียวด้วยไหม เดี๋ยวถ่ายไปนี่ให้อันนี้นี่
เฮ้ย เฮ้ยเจอ bedrock แล้วค่ะทุกคนโอ้โห
เราได้ละมา
warp มาทำไมเนี่ยโอ้โหเราได้แล้วจริงปะ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยเลย
เราเราว่าสีสีชมพูสีอันนั้นมันหายากนะเว้ยนาย
โอ้ย มืดมากมองไม่เห็นเลยเลย
แล้วมันหายากนะหาได้ไงเนี่ยไอ้พวกแร่พวกอะไรที่มันเป็นสีแบบชมพูม่วงเนี่ย
นั่นนั่นขึ้นไปด้านบนเดี๋ยวผมพาไปครับไม่ต้องหาแล้ว
ไหนขอดูหน่อยได้ไหน
ไอ้ของนั่นนะของ มาตรงนี้กัน
อ๋อ warp มานี่เลยไหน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 
มา อ่ะ ของสีม่วง นี่ครับ
เฮ้ยอันนี้คือบล็อก
มัน สีม่วง
ดิม
เป็นไงสีม่วงเลย
อ๋อ
อยากได้ใช่ไหมทุกคนครับ เล่นผมสามารถเล่นมายากลได้นะครับทุกคนลองไว้ตัดคลิปนะครับทุกคน
อ๋อ มันคือบล็อกถ้าขุดแล้วมันจะกลายเป็นสีเขียวเหรอ
เอ้ยคุณก็เป็นสีเขียว นี่นี่นี่
คือไปกินโอเคมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เราขอเราขอ
มีอะไรอีก
สีเขียว
เราขอเราขอ
เล่นกล เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเราหาของให้อันนึงนะ
เออโอเคได้ครับได้ครับ
อีแบบ เอออีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบสีแดงเดี๋ยวเราหามาให้นะ
มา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 
แล้วก็ถ้ามายากลเสร็จแล้วก็เรียกเราด้วยนะ
ทุกครับรู้ รู้อะไรดีๆไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมมาพาเดี๋ยวผมให้ดูอะไร
เออเราหา รีบหานะคะแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่าเราได้แล้วนาย
นี่ มายืนมายืน เอ้ยได้แล้วเหรอเดี๋ยวรับของดีไหมเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหนครับ
จับมายืนโอเคยืนละ
อยากไปเที่ยวไหน นี่ครับเอาเลย
อยากไปแบบว่าคือไปญี่ปุ่นมาบ่อยแล้วอยากไปแบบสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย
ได้นี่ครับ
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์
โอเค เปลี่ยนเป็นสวิตเซอร์แลนด์แชะแชะ
ได้ได้เออ ขอแบบที่สวยๆในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะ
นี่ครับสวิตเซอร์แลนด์ครับทุกคนเห็นสวิตเซอร์แลนด์ป่ะนี่
เออเอ้ยแล้วนายนี้นี่นี่นี่ที่เราหามาให้นายอ่ะเนี่ย
อุ้ย
redstone แล้วก็เพชร
ขอบคุณ
นี่ครบไหมสามอย่าง
แต่ทีหลัง
ขอบคุณโอเค
ไม่ต้องไม่อยากไปญี่ปุ่น
โอเคเราต้อง
พาไปหน่อยนี่ตรงนี้เลย
เราอยากไปญี่ปุ่นพาไปหน่อย
นี่ตรงเนี้ย
เอ้า
เอาเลยทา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 ยอย่าทุบสินี่ไง
เอ้าเอ้า
green screen น่ะ
อ๋อโอเค โอเคพาพาไปก็พาไปวะ
พาไปญี่ปุ่นครับ นี่ <laughs> ทุกครับเดี๋ยวกระทิงตัวนี้จะไปญี่ปุ่นนะครับทุกคนนี่ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นพาไปญี่ปุ่นด้วยนะครับ
เออ แชะ หนึ่งสองแชะ แต่เราไม่พาไปนะขี้เกียจ
อะไรอ่ะพาไปญี่ปุ่นหน่อยดิเงี้ยเงี้ยเงี้ย
อะไร ไม่พาไปนะ เราขี้เกียจอะ
เดี๋ยวเราพาไป
แงแงเอ้า
เอ
ไม่ให้เออได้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 
อ ไอซ์แลนด์ลบลบ มาทุกคนเดี๋ยวผมพาไปไอซ์แลนด์
งั้นเราถอดชุดดีกว่าพาไปไอร์แลนด์เหรอ
ไปทุกคนสองหนึ่งไปไอซ์แลนด์อู้ตอนนี้นานาอยู่หนาวมากหนาวมาก
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องกระทิงไปญี่ปุ่นนะคะ
หนาวมากหนาวมากโอ้โห
เดี๋ยวแปะไว้ในคลิปแล้วกันหนาวมากๆ
นานาหนาวไหม
จริงปะ
โอ้โห
เออทำเสร็จยังรูป เสร็จยัง เสร็จยัง
เสร็จละ
เออ จากกันตรงนี้ไหมน้อง
อ่าได้ได้เอาเลยเอาเลย
เออ น้องกระทิง
ได้ได้ได้ปิดคลิป
<laughs> ไม่ได้เลยไม่อยากเจอแล้วอ๋อไม่ใช่
ปิดคลิป ปิดคลิปครับมาเออไป
งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ไปโตเกียวไปโตเกียวครับไปโตเกียว
ใครที่ชอบกดไลค์ ถ้าอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะบ๊ะปุยบ๊ะปุยหน่อยบ๊ะปุย
กับน้องกระทิง บ๊ายบายครับบ๊ายบายซับช่องน้องกระทิงนะครับ
<laughs> ช่องอาร์ซี กับช่องน้องกระทิงนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย เย้